ดู อ้าว เปิด vlog แล้วเหรอ เอ๊ะ
เปิดแล้วเหรอ
อ้าวมุมใครออกไปออกไป วันนี้นะคะ วันนี้เราจะไปไปไหน
เอ่อสวนมะพร้าว
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปสวนแล้ววันนี้เราจะมาทำ vlog กัน นี่คือสมาชิกนะ
อะไรคะ ถึงแล้ว ตาปรือเลยนะ แล้วเพื่อนเพื่อนวานอยู่ไหนเลยเนี่ยเอาเพื่อนวานอยู่นี่ ตอนนี้เราไปอยู่ที่ไหนคะ ไม่รู้ เราอยู่ที่ไหนคะ ศูนย์การท่องเที่ยวการเรียนรู้แสงตะวัน
เย้
มะกรูดที่มีน้ำมันจะต้องจับแล้วนุ่มๆ การทำน้ำมะกรูดทำได้สองกรณี
ก็เราจะมาทำแชมพูเอ่อสระผมสูตรอ่อนนุ่มนะคะ นุ่มๆอ่อนนุ่มมาก ก็ส่วนผสมนะคะก็จะมีเอ่อหัวแชมพู เอ ดี ยี่สิบห้าค่ะหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็สกิลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะหนึ่งร้อยกรัมค่ะผู้ผิด แล้วก็เอ่ออ่านไม่ออกอ่ะ ซี เอ พี พี เออนั่นแหละสามร้อยกรัมนะคะ แล้วก็สกิลเจ็ดร้อยกรัมเจ็ดร้อยสามร้อยกรัม แล้วก็ห้านะคะน้ำสะอาด ห้าถึงหกกิโลกรัมนะคะ แล้วก็หมดแล้วค่ะ จะมีวิธีทำเดี๋ยวค่อยมาบอกกันนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้ทำน้ำแชมพูแชมพูมะกรูดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเนี่ยผลงานของพวกเรานะคะ ได้หลายขวดมาก น่าใช้มากค่ะ
ครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดต่างๆนะครับ ก็มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทุกคนก็น่าจะเก็บสูตรไปแล้วใช่ไหมฮะทำเป็นแล้วใช่ไหมครับอ่า ก็ขอขอบคุณมากครับผมขอขอบคุณมากครับผมเจซากัลลอฮุคอยรอนเอ้ยเจซากิลลอฮุคอยรอนครับผม
เต้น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 
หวานแหละ ทำให้เราเขียว
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it.